สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะวันนี้ก็ได้เลิกเปิดหนังของพวกเรานะครับหอแต๋วแตกแหก COVID นะครับปังปุริเย่นะฮะก็ได้เจ๊แต๋วได้เจ๊พยูนได้แพนเค้กกลับมาแล้วก็เพิ่มคนใหม่เข้าไปก็คือมหาเทวีเจ้า มหาเทวีเจ้าเลยนะ
แล้วมดลำกับการ์ตูนอ่ะ
มดลำกับการ์ตูนมดลำบวชอยู่แต่การ์ตูนติดงานนะฮะอันนี้ ก็มีนักแสดงหน้าใหม่มามี
แม่มหาแม่เทวี
มหา
มหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
เทวีเจ้า มหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์
จำอะไรไม่ค่อยได้นะคะขอโทษ
แล้ว แล้วก็เจ้าอนันทิพย์ค่ะ
จะ แล้วก็ตามด้วยนี่คนนี้สิตางอะไร
สีตาง แม่สีตาง
และสิตางนะครับแล้วก็นั่น
เออ
แล้วก็มีใครอีก
โดมน้อง
พระเอกใหม่
น้องโดม
โดม
โอ้ยน้องโดม
แล้วก็ มีไอ้นิกกี้
นิกกี้
น้องนิกกี้น้องนิกกี้
ไอ้มนุษย์จังไร
แล้วก็สนุกแน่นอนฮะแล้วก็มีอีกหลายคนนะฮะ
คือเยอะหนูบอกเลยว่าภาคนี้นี่น่าจะรวบรวมเหมือนทุกภาคที่ผ่านมาครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็มี
อย่าซนสิอย่าซน อ้าวพูดไป
ฮะก็มีอีกดาราอีกหลายท่าน
ครับ
นะมีทั้งโดมแล้วก็ตั้มด้วยสตาร์ก็มาร่วมด้วยภาคนี้นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เราติดต่อดาราทุกคนเขาก็เต็มใจมาเล่นก็ไม่ใช่เต็มใจมาเล่นก็ให้เทคิว
จริงหรือเปล่า
<laughs>
ก็เทคิวให้นะ
ขอคิวไปแบบพุทธการตกใจมาก
ใช่
ฮะนี่คิวถ่ายผมหมดเหรอเนี่ย
ใช่ ภาคที่นักแสดงพลังเยอะที่สุด
จริงๆ จริงๆแล้วก็เยอะทุกภาคกันแหละหลายๆภาคก็มีรับเชิญมีอะไรเยอะแต่ว่าภาคนี้ก็ไม่ยอมแพ้ภาคที่ผ่านๆไป
ใช่
ใช
ใช่
ผ่านๆมา
ผ่านไป
่
พอเรื่องเป็นยังไงเล่าเลย
อ๋อ พล็อตเรื่องเป็นเกี่ยวกับ หอเป็นกับหอแต๋วแตกเนี่ยแหละเจ๊แต๋วมาเปิดโรงแรมแล้วพอดีเจ๊แต๋วเนี่ยดันไปเที่ยวปาร์ตี้วันเกิดมา
ก็เดินกลับตัว
แล้วก็ ไทม์ไลน์ป้าเจ้าก็โดนมีแบบไปอยู่ในวันเกิดด้วย16คนมีเจ๊แต๋วอยู่ด้วยก็เลยกลับมาถึงทหารตำรวจก็เลยมาล้อมปิดอันนี้14วันห้ามออกห้ามเข้าเสร็จแล้วเอาเพราะ
ต้องอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
ใช่ต้องอยู่ในหอพักโรงแรมเนี่ย14วันนะก็เกิดอาการนู่นอาการนี้แล้วเนี่ยเขาหนีมาจากเมืองทิพย์
ใช่
เพราะว่าเมืองทิพย์
เจ้านางอ่ะหนีมา
หนีมากับ
มาจากเบื้องบนใช่ไหมคะ
มาจากเมืองทิพย์ค่ะไม่ค่ะ
มาจากเบื้องบน ไม่อยาก
เมืองทิพย์
มาจากเมืองทิพย์อย่างเดียวค่ะ
เมืองทิพย์ไม่ใช่เบื้องบนใช่ไหม
ไม่ใช่เบื้องบนค่ะ
เมืองทิพย์จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
เบื้องบนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นี่บอกเขาไปออกไปไหมออกไป
ต้องบอกอ้อออกไปอีสัตว์นั่นแหละดีนะ
ไปกันไปกับ
เดี๋ยว ไอเนี่ยเขารุ่นพ่อมึงแล้วนะ นี่เพิ่งมาเจอเขาอะอายุแค่37 ปี
ใช่โอ๊ย
เพิ่งรู้
37 ปีนะ
นี่เมื่อกี้นั่งคุยกับลุงลงตอนยังไม่ได้แต่งหน้าคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงแล้วสวัสดีคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงสวัสดีพี่ลงเหรอ
เออ
คือมาสวัสดี
คุยกับกูครึ่งชั่วโมง
คุยพี่ลงครึ่งชั่วโมงเพิ่งมารู้ตอนจะสวัสดี
เอา ก็เพราะเขาสวยขึ้นไงเราก็เออติดตามเขามานานแล้วแต่ว่าตัวจริงเขาปังมากไง
แต่ว่าถ้าได้นั่งคุยกับเขาเขาน่ารัก
โอ้ยสนุกจริงเว้ย
พี่พลในเรื่องนี้ก็คือเจ้านางก็คือนางเอกของเรื่องหรือเปล่า
เจ้านางก็คือนางเอก
ฟ้าผ่า พอพูดถึงอีนี่ฟ้าผ่า
ฟ้า ฟ้า ฟ้าลงเปรี้ยง
โอ๊ย
ฟ้าลงเปรี้ยง
วันนี้ฝนตกด้วยนะ
เบื้องบน นะคะฟ้าให้กำลังใจแล้ว
พอพูดบอกว่าคนนี้เป็นนางเอกมันฟ้าลงเปรี้ยง
เออ
ไปแล้วเหมือนคิว
บอกก่อนว่าเขาไม่ได้เล่นแค่นิดๆหน่อยๆนะเขาเล่นทั้งเรื่องเขากว่าจะกลับก็สิ้นเดือน
ใช่
สิ้น
เมษา
เดือนเดือนหน้าแล้วกลับมาอีกนะเขาไม่ได้เล่นนิดเดียวนะ
ใช่ เพราะว่าที่ติดต่อเขาก็คือตอนแรกติดต่อตอนที่เขายังไม่อะไรเลยไม่อะไรเลยหมายถึงว่ายังไม่ได้มากรุงเทพเราก็บอก
ใช่
ใช
มาเล่นหนังให้พี่หน่อย
่ ใช่
เราแต่เราพี่จริงๆพี่คิดว่าเขาอายุเยอะเยอะ
อายุเยอะ
โอ
เยอะกว่าพี่นะ
ก็เจอพจน์ครั้งแรกเขาบอกว่าไงลูกเขา
้ย
ว่าไงลูก
พูดกับอีพจน์ว่าไงลูก
ก็
โอ้ยคนเมืองทิพย์ก็ต้องพูดเพราะอยู่แล้วค่ะ
ใช คนเมืองทิพย์
เราก็เลยชวนเขามาเล่นนะเพราะว่ามันก็จะมาใส่อะไรในหอแต๋วแตกเราได้เขาก็มาหลบอยู่ที่หอนี้แล้วเกิดความซวยหอโดนปิด14วันเขาก็เลยต้องอยู่ติดกับพวกนี้
ต้องอยู่ในนี้
ใช
ใช่แล้วก็เชื้อโรคมันก็กลายพันธุ์นะพวกนี้ก็จะเป็นนิกกี้ก็จะเล่นเป็น
่
เป็นพวกแบบส่งอาหารฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาเฮียฟู้ด
อืม
นะก็จะโทรมาเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องชุลมุนเกิดขึ้นยังไงก็อย่าลืมดูกันและที่ชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ติดต่อเขามาเล่นเพราะว่าเป็นคนรักพ่อรักแม่ใช่ไหมฮะ
ใช่เขาดูแลแม่
ค่ะ
ใช่ดูแลแม่
อยู่
โอเคค่ะ
อยู่แล้วพี่พศก็เลยมีของขวัญให้เขาเอามาเลย
อะไรคะ
อ่า
อะไรคะ โอ้ย
อย่าบอกนะพี่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่คือมอบเงินให้เขา
อะไรอ่ะ
50,000 บาทเพื่อไปรักษาคุณแม่
โอ้ โอ้
ใช่
สุดยอดมาก
นี่เซ็นเลยนะเซ็นเลย
เต็งเลยเต็งเลยเต็งเลยเต็ง
นี่
นี่
เดี๋ยว 2,500
50,000
50,000
อ๋อที่มึงไม่ให้กูเบิกเพราะเรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอาไปดิ
อืม
เซ็นเบิกของเราเลย
ก็คือเห็นเขาคุณแม่ไม่สบายอยู่ใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ใช่ค
่
รักษาตุา
ณแม่เป็นอะไรบ้าง
ก็คือเป็นโรคก้อนเนื้อนะคะก้อนเนื้อแล้วก็ผ่าตัดไปแล้วแต่ว่าเชื้อมันยังไม่นิ่งเชื้อ
นะ
อืม
โรคมะเร็งอะยังไม่นิ่งแล้วก็อย่างที่สองก็คือคุณแม่เป็นโรคต้อกระจกตาเพราะฉะนั้นต้องรักษาต้องผ่าตัดต้องลอกตาด่วนแล้วก็โรคข้อเข่ากระดูกเสื่อมเพราะฉะนั้นทั้ง3อย่างนี้นะคะแม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาเพื่อทำหน้าที่ของลูกที่ดีเป็นเสาหลักของบ้านเพราะคุณพ่อไม่มีแล้วนะตอนนี้นะคะต้องมาหาเงินเพื่อรักษาแม่ขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้ให้เป็นค่ารักษาไม่ได้รวมกับค่าตัวไม่เกี่ยวกับค่าตัวต่างหากอ่ะพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่าตัว
โอเคค่ะ
หญิงลีขอให้แม่หายไวๆนะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พจน์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ยังไงก็
นะคะ
ชอบคนกตัญญูอยู่แล้วเราก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ
พี่หลง
ฮะ
แม่หนูเหมือนกันเลย
โอ้ แม่เป็นไรแม่เป็นไร
แม่ แม่
ทำไม
แล้วนอกจากพี่พลและอวยยศพี่พลเลยค่ะ
แม่มึง แม่มึงก็เริ่มเดินไม่ค่อยไหวแล้วไอ้โก้
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในนามของแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้านะคะขอให้พี่พจน์นะคะ มีเรตติ้งหนังแล้วก็มี เรตติ้งหนังทำหนังเรื่องใดก็ขอให้ปังปุริเยตลอดไปค่ะด้วยรักและก็มอบกำลังใจให้พี่พชร์ตลอดมาเพราะฉะนั้นหนังของพี่พชร์จะต้อง number one ค่ะปังปุริเยแน่นอนค่ะ number one ค่ะโอเคค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ไม่ได้รวมค่าตัวการแสดงนะ
โอเค
ไม่รวมไม่รวมพี่ลง
ค่าตัวการแสดงต่างหาก
ฮะ
แม่หนู
เป็นไรเป็นไร
แม่หนูตอนนี้ไปเก็บขวดขายอยู่
โชคดีมาก
ขายข้อไม่ค่อยดี
ไอ้ดับเอาเช็คมา ไอ้ก้อยคนหนึ่ง แล้วฉากภาคนี้จะรู้เลยนะฮะว่าใครฆ่าอาริยา
อันนี้น้องเขาเล่นด้วยน้องเขาเล่นด้วย
อะไรฮะยังไม่รู้อีกเหรอ
ภาคนี้จะรู้เลยจะเฉลยเลยว่าใครฆ่าอาริยาเข้าใจไหม
ค่ะ ไม่พูดเยอะๆ
ไม่พูดเยอะๆเหรอ
ใครอยากจะมีอะไรถามพี่พชร์อีกครับหรือถามใคร
พี่ทิพย์มาอยู่ตรงนี้มา
จิ๊บ จิ๊บใช่ไหม
ทิพ
ทิพย์
เป็นคู่หูของแม่ลี
มีหน้า เรียกจิ๊บไม่หัน
มาจากเมืองทิพย์เขาคู่กัน
มาค่ะเจ้านาง
ได้ไปตรงพี่โก้
ไปตรงพี่โก้เลยลูก
อันนี้เก็บไว้ก่อนไหม
โอเคค่ะเก็บไว้
อันนั้นเดี๋ยวเอาให้เขาใหม่เก็บไว้ก่อน
โอเค
ลูกเข้ามา
อาทิตย์มีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับร่วมจอย
เชิญเลยจ้ะ
เรื่องนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาร่วมแสดงหนังกับคุณพชร์ อานนท์ค่ะก็ขอให้
พี่ก็ได้
หนูรู้หรือเปล่าว่าการแสดงหนังกับพจน์ อานนท์ไม่เหมือนกับทั่วไปนะหนู
ไม่เหมือนนะ
หนูต้องรับแรงกระแทกให้ดีนะ หนูต้องรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม แรงกระแทก สีตังโดนไปแล้วดูเบ้าหน้าสิ ตอนแรกยังดีอยู่เลยนะเพราะแรงกระแทกของพจน์ อานนท์ดูสภาพปัจจุบันค่ะ แล้วหนูสองคนจะต้องโดนนะหนูรับไปแล้วหนูเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวแล้วค่ะ
โอเคดีมาก
คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้วนะน้องนะ
เจ้าทิพย์เองก็คือติดตามหอแต๋วแตกตั้งแต่ภาคแรกของพี่พชร์
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ชอบอยากจะรู้ว่าชอบภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับตั้งแต่ผมมี
เคยดูไหม
เคยดูไหม
เคยดู
เอาเดี๋ยวเอาเคยดูไหมก่อนดีกว่า
ดูสิ
เคยดูไหม
ถ้าเป็นตัวแม่หญิงลีนะคะเพราะว่าฐานะเราแบบแม่หญิงลีไม่ค่อยจะทันเกี่ยวกับโลกโซเชียลแต่ว่าจากใจจริงๆแม่หญิงลีก็ไม่เคยดูนะคะแต่ว่า มีคนส่งมาให้ดู
แล้วตกลงดูไหมได้ดู
แต่ว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เลยดูในโทรศัพท์เนี่ย
ได้โทรศัพท์
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันนะคะแม่หญิงลีก็ดู
อีกที
หอแต๋วแตกไง
ได้ดูไหม
ดูค่ะ
ดูใช่ไหม
ก็ภาค
มีประโยคอะไรที่แบบว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยเขาจะมีประโยคที่แบบว่าเป็นกระแสหรือว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาก็ยังจะมาเล่นกันอยู่มีประโยคไหนที่แบบฮอตติดหูแล้วเอ้ยนึกถึงขึ้นมาได้มีไหมคะ
ใครฆ่า ใครฆ่า
อาริยา
พยูนไม่ได้ฆ่าใช่ไหม
ต้องทิ้งจังหวะหน่อยสิคะ
ยังไง
ใครฆ่าถาม
รู้ไหม
รู้ไหมใครฆ่าอาริยา
ไม่ใช่เขาเอาพูดคำนี้รู้ไว้ใกล้ๆเลย
รู้ไหม
ฮะ
ใครฆ่าอารยา
แล้วใครฆ่า
พี่ยุน
ฮะพยุนฆ่าอารยา
ไม่ได้ฆ่า
เป็นวักได้เหี้ยมาก
พี่พชร์ภายในปีนี้จะได้ชมกันเต็มๆหรือ
ก็จะรีบฉายน่าจะเป็นพฤษภามิถุนายนนี้ก็ได้ดู
เหมือนกันนะครับ
เพราะว่า
มันต้องเอาให้มันถ้าเกิดสมมุติว่าหนังเรื่องนี้ฉายแล้วโควิดหมดไปแล้วจบไปแล้ววัคซีนมาเคลียร์หมดแล้วมันก็ไม่สนุกกันสิ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรเรียกอะไร
วันนี้เราคงติดกันในนี้แหละค่ะ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่พชร์
เพิ่งจะเปิดกล้องวันแรกครับ
ที่จะถามได้กี่เปอร์เซ็นต์
ทัน
แต่ทันแน่นอนเนาะ
เขาบอกว่าทหารเต็มโรงแรมแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ย